เอาใจสายกระบะแต่งซิ่งกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้น้องแหม่มก็ยกกระบะ Isuzu D-Max Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ มาฝากพี่ๆทุกคนเลย และที่สำคัญนะคะ ไมล์เพียง ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนจะไปดูน้องแหม่มรีวิว น้องแหม่มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ให้น้องแหม่มด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกันน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ และที่นี่เลยนะคะ เสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งเสรีไทยรถสวยของเรานะคะ ก็มีถึงสี่สาขาเลยสำนักงานใหญ่นะคะ ก็จะอยู่ที่กรุงเทพหนองจอกมีนบุรีนะคะ ภาคอีสานก็จะอยู่ที่บุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดงนะคะ ส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็จะมีที่สาขาสี่แยกตะปานกับสาขาสนามบินนั่นเองนะคะ รับประกันได้เลยว่านะคะ ทุกสี่สาขาได้รถสวยเกรด เอ แน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะแคปสักหนึ่งคัน ไว้ใช้งานในครอบครัวหรือว่าจะไว้บรรทุกสิ่งของนะคะ ก็บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอน วันนี้ก็เอากระบะแต่งซิ่งนะคะ ขวัญใจแม่น้องออดิวพ่อน้องออนิวนะคะ มาฝากพี่ๆทุกคนเลย คันนี้บอกเลยว่าแต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยล้อแม็ก Emotion นะคะ เป็นล้อแม็กใหม่ แล้วก็ได้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นด้วย ด้านหลังเราก็แต่งเหล็กค้ำหลบป้ายมาให้นะคะ ใครที่อยากจะได้รถกระบะสักคันนะคะ บอกเลยว่าต้องชมคลิปนี้ให้จบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมสภาพรอบรถกับภายในรถกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามันจะสวยงามขนาดไหน มาที่กระจังด้านหน้ากันก่อนเลย คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นโฉมหน้าพลิกโลกนะคะ สีเทาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตัดกับสีขาวได้อย่างลงตัวเลย โลโก้ Isuzu ก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ เดิมๆจากโรงงานกันเลย สีตัวรถนะคะ ก็เป็นสีขาวเดิมโรงงานนะคะ รับประกันได้เลย รถของเรานะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มั่นใจ สามารถเอาไปตรวจสอบได้เลยนะคะ ตรวจพบตรวจเจอเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ดวงไฟนะคะนี่เลยก็ออกแบบออกแบบมานะคะ ดวงใหญ่กลมโตเลยนะคะ ให้ความสว่างตลอดการเดินทางนะคะ ไฟเลี้ยวมีมาให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ตัวนี้ไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะคะ แต่ลูกค้าก็สามารถซื้อมาใส่ได้นะคะ ตัวนี้ อันนี้เลยนะคะ สภาพโดยรวมด้านหน้าก็ถือว่าออกแบบมาในส่วนของ Isuzu ของเขานะคะ ก็คือเป็น เป็นที่รู้จักกันนั่นเองนะคะ ขับขี่ไปยาวๆนะคะ ไม่เก่าแน่นอนนะคะ ทันสมัยตลอดเวลาแน่นอน มาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ คันนี้ก็ได้ล้อแม็ก Emotion นะคะ บอกเลยว่าเป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย นานๆนะคะ ถึงจะมีล้อแม็กตัวนี้เข้ามานะคะของน้องแหม่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็ก Emotion ล้อแม็กเวล ล้อแม็ก ซี อี สองแปด ล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย พี่ๆสามารถแจ้งได้เลยนะคะ ว่าอยากได้ล้อแม็กประมาณไหนเนาะในส่วนของยางนะคะ ตัวนี้ก็เป็นยางขอบ สิบแปด นะคะ ยางใหม่แกะกล่องเลย ดอกยางหนาๆเน้นๆกันเลยจ้ะพี่จ๋า นี่ ขับขี่ได้ยาวๆเลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ น้องแหม่มจัดมาให้เลย ซุ้มล้อต่างๆก็สะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีคราบสนิมใดๆนะคะ เดิมๆโรงงานกันเลยทีเดียว นี่ ในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะคะ ก็ไม่มีรอยตำหนิแต่อย่างใดนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ สภาพนี้คือเดิมๆเลยไฟเลี้ยวนะคะ ด้านข้างมีมาให้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ Space Cab หรือว่ากระบะแคปนั่นเอง กระจกก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนต่างๆ ที่รองที่ปัดน้ำฝนก็สีดำเงานะคะ ไม่มีรอยซีดใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดิมๆโรงงานกันเลย มือจับนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวนะคะ ได้อย่างลงตัวเลย อ่ะมาดูโครงสร้างกันบ้างนะคะ นี่เลยในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะ กลมเรียงสวยทุกจุดนะคะ ซึ่งมั่นใจได้ว่ารถของเราไม่มีการโดนชนมาอย่างแน่นอนนะพี่ๆสำหรับการเลือกซื้อรถมือสองก็คืออย่างหนึ่งเลยก็คือการดูเม็ดอาร์คนะคะ ถ้าเกิดว่าเม็ดอาร์คไม่สวยไม่กลมนะคะ แสดงว่ารถเคยโดนชนมาแล้ว หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ เดิมๆกันเลยโครงสร้างเดิมกันเลยจ้า นี่ ตอนนี้สามารถเปิดแคปได้นะคะ นี่นะคะ เปิดแคปได้ถึง เก้าสิบ องศาเลย หัวน็อตนี่สีเดียวกับสีตัวรถนะคะ มาจากเดิมๆโรงงานกันเลย อย่างที่น้องแหม่มย้ำเลยว่าของเราไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะอันนี้ลูกค้ามั่นใจได้นะคะ ของเราขายรถสวยเกรด เอ แน่นอน ถ้าไม่ห้าดาวจริงเราไม่เอามาขายนะคะ เพราะว่าทุกคันนะคะ เราตรวจมาแล้วมากกว่า หกร้อย กว่าจุดนะจ๊ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็ไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวก็ออกแบบมาเป็นขั้นระดับแบบนี้เลยนะคะ แยกสัดส่วนมาให้เรียบร้อย สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ด้านหลังก็แต่งเหล็กค้ำหลบป้ายมาให้นะคะสำหรับไซซิ่งที่อยากได้ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะคะ ตัวนี้ฝาเปิดกระบะหลังนะคะ ก็เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีตัวรถ แม็กไลเนอร์ต่างๆ ก็ไม่ชำรุดนะคะ ยังคงสภาพเดิมเลยนะจ๊ะ นี่เลยตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ แล้วนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ ดี ดี ไอ มาให้ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าอ่ะเดี๋ยวเรามาชมภายในกันบ้าง ในส่วนของภายในนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวแกะเป็นอาร์คให้ดูอีกสักหนึ่งบาน คันนี้กระบะแคปผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะผ่อนดีคือฟรีดาวน์ได้เลย ลูกค้าที่กำลังหากระบะแคปผ่อน หกเจ็ดพัน นี้คันนี้ก็คือตอบโจทย์และได้ของแต่งแบบ สวยๆเลย โอ้โห แกะยากมาก คือแบบมันเหนียวอ่ะ ขอบยางคือมันเหนียวเหมือนรถที่แบบไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็เขาไม่ค่อยได้แกะอ่ะ นี่ พี่ๆดูเลย เรียงสวยทุกจุดนี่คือเหมือนสภาพป้ายแดงเลย รถยนต์มือสองแต่สภาพป้ายแดงจ้าที่นี่เสรีไทยรถสวยนะคะ มั่นใจได้นะคะ และขายเพียงแค่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญา ออกรถเริ่มต้น หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ถูกๆแบบนี้ไม่มีที่ไหนแล้ว นี่ เดิมไม่เดิม แผ่นมอก ยังอยู่ครบ หัวนงหัวน็อตต่างๆ เดิมๆกันเลย อ่ะ เปิดแคปให้ดูอีกหนึ่งข้าง ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตไม่มีการถอดออกมาพ่นสี เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ นี่ พี่ๆดู คือแบบรถคือยังใหม่มากอะฟิล์มต่างๆ นี่คือเดิมๆเลย ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังก็เป็น เอ่อ เบาะหนังนะคะ นั่งได้ สามสี่ คนเลยนะคะ พื้นพรมต่างๆ ก็เป็นแบบยางนะคะ สะอาดสะอ้าน ตรงนี้เนาะ นี่เลยเพดานต่างๆ ไม่มีรอยตำหนิ ไม่มีรอยจงรอยเจิมแต่อย่างใดนะคะ อ่ะ มาดูแผงประตูกันบ้างตัวนี้ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ กระจกก็เป็นไฟฟ้าทั้งสองบาน กระจกด้านนอกก็สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าเช่นกันนะคะ เย็บด้วยตะเข็บสีขาว ดูความใหม่ของเบาะ คือแบบเด้ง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 ดึงดึง fit and firm เลยก็ว่าได้นะคะนี่ สะอาดสะอ้านนะคะ พวงมาลัยสามก้านนะคะ ตัวนี้ไมล์ห้าหมื่นเก้าเท่านั้น หน้าจอคือ ไฟคือสามารถใช้งานได้ตามปกติเลย อ่า นี่เลขไมล์นะคะ ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น ไมล์แท้แน่นอนนะคะ รับประกันได้นะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คอนโทรลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ เครื่องเสียงต่างๆนะคะ สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ เกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ manual หก speed แล้วนะคะ นี่เลย แอร์แบ็กมีมาให้นะคะ แอร์แบบหมุนมือนะจ๊ะตัวนี้ ก็สภาพภายในก็ถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับ Isuzu D-Max Cab คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตรงนี้สามารถวางแก้วน้ำได้นะคะ สะอาดสะอ้านเลยนี่ดูความใหม่ถุงยังไม่ได้แกะเลย ภายในก็ถือว่ากว้างนะคะ ไปไหนมาไหนกับครอบครัวได้นะคะ ถ้าเกิดว่าแบบครอบครัวแบบไม่ใหญ่เกินนะเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันเลยดีกว่านะคะ อ่ะมาดูต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เอส หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นั่นเองนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะสำหรับตัวนี้เติมน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องหรือว่าเครื่องยนต์ก็เป็น ดี ดี ไอ แล้วนะคะ All New Blue Power นะคะ ตัวนี้ นี่เครื่องยนต์สภาพเดิมกันเลยนะคะ ไม่เคยผ่านการโดนชนมาอย่างแน่นอน จุดแต้มสีต่างๆ นี่เลยนะคะ จุดแต้มสีเอ่ยนะคะ แผ่น คิว อาร์ Code เอ่ยก็นี่สภาพเดิมๆเลยด้านหน้านะคะ รอยกดทับฝากระโปรงนะคะคานด้านหน้า หัวน็อตเม็ดอาร์คนะคะ ไม่มีการถูกแกะไม่มีรอยแกะรอยแงะนะคะ พลาสติกต่างๆเดิมๆจากโรงงานเลย นี่ให้ดูหัวน็อต ให้ดูลึกถึงข้างในเลย เม็ดอาร์คฝากระโปรง หัวน็อตฝากระโปรง ฝากระโปรงต่างๆนะจ๊ะ นี่ ฝากระโปรงสามารถใช้เล็บกดได้เลยเนาะ นี่ เล็บกดและเป็นรอยเล็บนะคะ แสดงว่าฝากระโปรงไม่มีการโดนเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะคะ สภาพเดิมเลย สวยมากนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากแต่งซิ่งมาให้นะคะ ครบจบเลยนะคะ ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น แผ่นเพจยังอยู่ครบนะคะ หมายเลขเครื่อง หมายเลข เชสซิสต่างๆนะคะ ตอนนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ แบตเตอรี่ใหม่จากโรงงานกันเลย ใครที่กำลังสนใจอยู่นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะคะ ตัวนี้ แผงกันความร้อนมีมาให้ครบนะจ๊ะ โอเค สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ กระบะแคป อีซูซุ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ตัวนี้ลูกค้าประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ น้องแหม่มมีให้เลือกทั้งสีขาวและก็สีบรอนซ์เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น Toyota Revo เราก็มีนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามน้องแหม่มได้เลย ศูนย์หกสี่ห้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด นะคะ ศูนย์หกสี่ห้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด นะคะ สามารถโทรมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย หรือว่าจะแอดไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลย อาชีพไหนก็ออกได้นะคะ ของน้องแหม่มออกง่ายมากนะคะ มีธนาคารรองรับอาชีพลูกค้าเกือบทุกธนาคารเลยนะคะ อาชีพเกษตรกรค้าขายนะคะ ทำสวน ข้าราชการ พนักงานบริษัทนะคะ หรือว่าขับรถ ร่วมบริษัทนะคะ ขับรถรับจ้าง รับส่งนักเรียนได้หมดเลยนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหากระบะแคปสักหนึ่งคัน เอาไว้ใช้งานหรือว่าใช้ส่วนตัวนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นจ้ะพี่ๆบอกเลยว่าได้รถปีใหม่ไมล์น้อยแล้วผ่อนถูกมาก ดอกเบี้ยก็เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดแปดเก้า เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ใครสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือใครที่ไม่สะดวกโทรก็สามารถนะคะแอดเฟซนะคะ น้องแหม่มเสรีไทยรถสวยมาได้นะคะ ทางนี้เลยนะคะ ทางช่อง YouTube ของเรา หรือใครอยากจะให้ไปรีวิวคันไหนรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแหม่มจะพาไปรีวิว ไม่ได้ขายแค่กระบะนะคะ รถเก๋ง รถตู้ รถครอบครัว รถทำงานทำเงิน น้องแหม่มก็มีนะคะ ใครที่อยากได้แบบไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้ก่อนเลยนะคะ และโปรโมชั่นเดือนนี้ก็จอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโล ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้า นะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ และมีบัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้อีกด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆที่ออกรถเกษตรไทยไปนะคะ ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าว่ารถนะคะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ไม่มีเสริมเติมแต่ง ไม่มีติดแก๊สนะคะ ลูกค้าซื้อไปแล้วตรวจพบตรวจเจอนะคะ เรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ การันตีได้นะคะ ก่อนออกน้องแหม่มก็เช็คให้อีก สามสิบ รายการนะคะ และคันนี้ก็ผ่านการตรวจมาแล้วนะคะ จากบริษัททิเชอร์จากประเทศเยอรมันนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ ได้รถ ห้า ดาวเกรด เอ แน่นอนนะคะ และที่สำคัญเลยมีรับประกันวารันตีเครื่องยนต์และเกียร์ให้อีกด้วยนะคะ สูงสุดถึง สอง ปีกันเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ออกรถเกษตรไทยไปนะคะ บริการหลังการขายทุกระดับประทับใจแน่นอนนะคะ ไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอน ใครที่อยากได้นะคะ ก็โทรมาอีกครั้งเลยนะคะ ศูนย์หกสี่ห้า หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ด นะคะ โทรมาได้ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้น้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ให้น้องแหม่มด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถนะคะ ว่าพรุ่งนี้นะคะ น้องแหม่มจะมารีวิวคันไหนให้ดูนะคะ หรือพี่ๆอยากจะให้รีวิวคันไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนๆจะเป็นคลิปสั้นหรือว่าคลิปยาวก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ โทรมาได้สอบถามได้เลย มีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานเราขายหมดนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ